SHE SAID สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa ค่ะ แล้วก็ธีมของเราในสัปดาห์นี้คือ World Quality Day นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของคุณภาพนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละช็อตที่เราตีนั้นเราต้องการให้มันมีคุณภาพสูงสุดนะคะ ซึ่งเรามีวิธีเช็คคุณภาพได้ง่ายๆ ด้วยการดูรอยลูกกระทบบนหน้าไม้นะคะ ว่าลูกเนี่ยกระทบตรงไหนส่วนใดของหน้าไม้ เพราะว่าจุดที่มีคุณภาพที่สุดก็คือจุดกึ่งกลางหน้าไม้หรือว่า sweet spot นั่นเองนะคะ ซึ่งนักกอล์ฟในแต่ละระดับฝีมือเนี่ยก็จะมีpattern ของรอยลูกกระทบบนหน้าไม้ที่แตกต่างกันไปนะคะบ่งบอกได้ถึงคุณภาพของความเป็นนักกอล์ฟของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละ pattern นั้นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนักกอล์ฟคนแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นนักกอล์ฟ beginner นิดนึงก็คือมีรอยกระทบบนหน้าไม้เนี่ยสเปะสปะนิดนึงนะคะเหนือบ้างใต้บ้าง ซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าเขายังไม่มีความแม่นพอ แล้วก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์นั้นสเปะสปะพอสมควรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนักกอล์ฟคนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องฝึกเรื่องของเทคนิคที่มันซับซ้อนมากนัก อาจจะต้องไปฝึกเรื่องของการโดนให้สม่ำเสมอก่อนนะคะ ส่วนนักกอล์ฟคนที่ฝีมือยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็ จะมีความสม่ำเสมอเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะสม่ำเสมอไม่ถูกจุด เช่น โดนเหนือเหนือตลอดนะคะ หรือว่าโดนปลายไม้ตลอดนะคะ คนนี้ก็อาจจะไปฝึกเรื่องของเทคนิคได้ ส่วนนี่เลยนะคะ นี่คือหน้าไม้ของ นักกอล์ฟที่มีฝีมือขึ้นมาอีกนะคะ นี่ดูเลยจะอยู่ตรงกลางเป็นวงอย่างนี้เลย นี่คือหน้าไม้ของนักกอล์ฟในฝัน อันนี้นะคะเป็นเวจของโปรแท็บนะคะ ชนะโชค นี่ดูแบบนี้ เวจเบอร์ 54 นะคะ ส่วนอีกเหล็กหนึ่งนี่ก็เป็นหน้าไม้ของโปรอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ โปร ใช้ประวิทย์ตั้งกระมวลประเสริฐนะคะ นี่เหล็ก 7 ดู พวกโปรเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีจุด sweet spot จุดคุณภาพของเขาอยู่ตรงกึ่งกลางหน้าไม้เลย แสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงตีได้ดี และได้ไกลกว่านักกอล์ฟสมัครเล่นนะคะ และมันก็เป็นเหตุผลเดียวกันด้วยกับการที่ นักกอล์ฟผู้ชายเนี่ยที่รูปร่างสูงใหญ่ มีคำถามเสมอว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงตีได้ไม่ไกลเท่ากับนักกอล์ฟผู้หญิง อย่างไอมิยาสโตะอย่างเนี้ยนะคะมีวงสวิงที่ค่อนข้างช้า แต่ว่าที่สำคัญเขาตีโดนตรงจุด sweet spot เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากจะตีให้มีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปฝึกกันเยอะๆหน่อย แล้วเกมของคุณก็จะมีคุณภาพมากขึ้นค่ะสำหรับ drill ในวันนี้ที่จะฝากไว้นะคะ เพื่อเป็นการเช็คคุณภาพของช็อตเนี่ยก็คือเอาสเปรย์ deodorant นะคะมาฉีดบนหน้าไม้ ให้ขาวทั่วไปหมดเลย แล้วก็ลองตีดูแล้วดูว่าตรงไหนเป็นรอยของลูกนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวอุ๋ยจะต้องตีช็อตนี้เพื่อเช็คคุณภาพของตัวเองแล้วล่ะ